สวัสดีครับพบกันแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่ครับตอนเช้าเช้าของวันนี้นะครับตอนเช้าเช้าเนาะ วันนี้อากาศดีมากนะครับตอนเช้าๆนะครับวันนี้ฝนไม่ตกอากาศก็จะปลอดโปร่งมากๆเลยนะครับ มองลงไปก็จะเห็นวิวทะเลสวยๆนะครับวันนี้นะครับอากาศก็ดีมากนะครับน้องช้างแต่ละเชือกนะครับตอนนี้ก็ยืนรออยู่นะครับรอพ่อควานนะครับ ไปอาบน้ำให้นะครับตอนเช้าๆนะครับแต่ละเชือกนะครับเพราะพ่อควานแม่ควานก็ยังไปตัดหญ้าให้อยู่เนาะตอนนี้นะครับน้องลักกี้ของเราครับว่ายังไงนะครับวันนี้นะครับยังไม่อาบน้ำเลยเนาะวันนี้นะครับยังไม่อาบน้ำเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำแล้วนะครับลักกี้เนาะเดี๋ยวพาไปอาบน้ำแล้วเนาะ อ้าว เนื้อตัวเขาจะแมมๆนิดนึงนะครับแต่วันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำให้สะอาดสะอาดเลยเนาะวันนี้จะถูให้เลยเนาะลักกี้นะครับเดี๋ยวจะออกไปเดินเล่นด้วยเนาะวันนี้ก็มียางรถด้วยเนาะครับนู่นครับยางรถของลักกี้นะครับเป็นยางมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นยางมอเตอร์ไซค์นะครับล้อเล็กๆเองลักกี้นะครับ นอนกอดทั้งคืนหรือเปล่านะครับลักกี้นะครับ เขี่ยเล่นแล้วเขี่ยเล่นแล้วกลัวพ่อควานแย่งไปหรือเปล่าครับสุขใจกลัวพ่อควานแย่งเอาอีกแล้วครับลักกี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำแล้วลักกี้เดี๋ยวพาไปอาบน้ำแล้วนะครับห่วงไว้ห่วงไว้ทำไมห่วงไว้ทำไมนะ เดี๋ยวแย่งเลยเนาะ นอนทั้งคืนนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดพื้นที่นอนของลักกี้เลยนะครับตอนนี้นะครับ <coughs> ยางรถมีไม่ห่างจากตัวเลยเนาะลักกี้นะครับไม่ห่างจากตัวเลยนะครับ ตอนเช้าๆวันนี้นะเดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำแล้วก็เดินเล่นด้วยนะครับวันนี้เนาะนะครับนู่นครับสาวสวยของเรานะครับเดินมาแล้วจ้า มากี้มา เดินมาแล้วจ้าที่เดินก็จะแฉะนิดนึงนะครับฝนตกเนาะเดินช้าลำบากมากเลยเนาะ พอฝนตกบางครั้งก็พื้นที่ก็จะแฉะนิดนึงนะครับ มาแล้วนะครับเอายางรถมาหนีบไว้มาเลยนู่นนู่นนู่นไปเลยไปถูก้อนหินแล้วไปถูก้อนหินนะครับ โอ้หญ้าก็ขึ้น ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันเนาะ จะถูก้อนหินหรือจะกินหญ้าเนาะวันนี้ มาเร็วมาเร็วถูเร็ว ถูถูถู อาบน้ำก่อนเร็วอาบน้ำก่อน เดี๋ยวฉีดน้ำให้ลักกี้ก่อนนะครับตัวนี้นะครับให้น้องถูหินก่อนเนาะ แต่ถูหินแล้วกินหญ้าเนาะลักกี้เนาะ กี้กี้กี้มา <coughs> ถูแล้วถูแล้ว ถูก่อนเร็วกี้ ถูก่อนเร็วถูก่อนเร็ว เดี๋ยวฉีดน้ำให้เร็ว ถูก่อนเร็ว เห็นหญ้านู่นนะครับเดินไปกินหญ้าเฉยเลยลักกี้ มากี้มา อาบน้ำยังไม่เสร็จเลยลักกี้เดี๋ยวต้องถูให้แล้วนะครับเดี๋ยวพ่อขวัญต้องถูให้นะครับวันนี้ไม่ยอมถูเองเลยลักกี้เนาะ ยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวพ่อขวัญจะถูให้เนาะลักกี้เนาะ คิดถึงเพื่อนๆหรือเปล่าเพื่อนๆขึ้นไปก่อนแล้วนะครับตอนนี้อาบน้ำอยู่คนเดียวแล้วลักกี้เนาะ เดี๋ยวฉีดให้น้ำทั่วก่อนเดี๋ยวจะขัดให้นะครับจะขัดเนื้อขัดตัวให้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปกินหญ้าเนาะ เอาขัดเนื้อขัดตัวก่อน ขัดเนื้อขัดตัวให้ดีก่อนนะครับ ให้สะอาดสะอ้านก่อนนะครับตอนนี้นะครับ ฉีดเนื้อฉีดตัวให้ทั่วก่อนนะครับเดี๋ยวพ่อขวัญก็จะขัดแปรงให้อีกทีนะครับจะได้สะอาดนะครับลักกี้นี่นะครับ นี่ก็เป็นวิวสวยๆนะครับวันนี้ก็มาอาบน้ำตรงวิวสวยๆเลยนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อขวัญจะขัดเนื้อขัดตัวให้ก่อนเนาะตอนนี้นะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับเดินไปแล้วครับนู่นครับ จะรีบไปไหนเนาะลักกี้นะครับ พลายซิโก้จ้ายังไม่ได้อาบน้ำต้องรอพ่อขวัญมาก่อนเนาะพลายซิโก้ ลักกี้ก็เดินไปแล้วครับเดินไปไหน จะรีบไปไหนจ้า เดินไปแล้วครับตอนนี้ครับเดินไปแล้วครับ จะเดินไปทางไหนครับวันลักกี้นะครับมียางรถมาด้วยนะครับจะเดินไปทางไหนตอนนี้ นี่ก็น้องอันดาจ้าเจอแล้วครับน้องตัวเล็กของเราครับ ลักกี้น้องอยู่นี่ลักกี้จะไปไหนครับ ไปไหนแล้วลักกี้นะครับ ไม่สนใจอันดาแล้วครับนู่นไปไหนครับเดินขึ้นไผ่ใหญ่หรือเปล่านะครับ เดินไปแล้วครับโตนี่ครับเดินไปแล้วจ้า ขอเดินออกกำลังกายแป๊บหนึ่งบอกว่าขอเดินออกกำลังกายก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวถูก่อนถูก่อนถูก่อนคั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 น ขอถูต้นไม้ก่อนขอถูต้นไม้ก่อนคันเหลือเกินนะครับ เออ โอ้ยโอ้ยคันโอ้ยคันโอ้ย ว่าจะเดินออกกำลังกายนะครับขอถูต้นไม้ก่อนนะครับคันนะครับ เดินกลับแล้วออกกำลังกายก็เดินกลับมาแล้วครับมา มา มาเร็ว มา มา มานี่มา <laughs> แล้วครับเดินกลับมาแล้วก็หยอกล้อเล่นกับน้องอันดาก่อนแป๊บนึงครับคิดถึงหลานหน่อยเนาะ อันดาครับหยอกล้อกับปลาก่อนเร็วหยอกล้อกับปลาก่อนนะครับอันดาตัวเล็กนะครับ คิดถึงปลาหรือเปล่านะครับปลาลักกี้นะครับได้ยางรถไม่สนใจอะไรแล้วครับตอนนี้นะครับสนใจหลานหรือเปล่าเนาะ นาน อ๋อขอหลานเล่นด้วยขอหลานเล่นด้วยนะครับปลาก็ไม่สนใจนะครับมียางรถไม่สนใจอะไรเลยเนาะตอนนี้ นู่นครับหลานอันดาก็อยากเล่นด้วยนะครับอยากเล่นด้วยนะครับเจ้าจอมซนของเรานะครับอยากเล่นด้วยนะครับโทนี้นะครับน้องตัวเล็กของเรานะครับอยากเล่นกับป้านะครับคุณป้าก็ไม่สนใจแล้วครับโทนี้นะครับเพราะว่ามียางรถคู่ใจมาด้วยนะครับวันนี้นะครับมียางรถคู่ใจมาด้วยก็ไม่สนใจอะไรเลยเนาะ อันดาอยากเล่นกับป้าแล้วครับโทนี้นะครับ ดูอันดาอยากลอกหยอกล้อเล่นด้วยนะครับป้าลักกี้ไม่ค่อยสนใจเลยเนาะสนใจแต่ยางรถนะครับดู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 ดอนอันดาขอเล่นด้วยขอเล่นด้วยนะครับขอเล่นยางรถด้วยสิขอเล่นยางรถด้วยสิลักกี้ ไม่ให้ครับไม่ให้ห่วงไว้นะครับห่วงไว้นะครับลักกี้ห่วงไว้เลยเนาะ ไม่ยอมให้น้องอันดาเล่นด้วยเลยวันนี้นะครับ น้องตัวเล็กของเรานะครับอยากเล่นยางรถด้วยคุณป้าก็ไม่ให้เล่นเลยเนาะ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับขอบคุณมากครับ